ก,กันเธอมาแล้วเหรอฉันโทรหาเธอตัอง้งหลายรอบนั่นแฟนเธอเหรอไม่ใช่พี่คะถ่ายรูปให้พวกเราหน่อยได้ไหมคะได้ไหมคะเอาโทรศัพท์ที่ถ่ายเลยก็ได้แล้วค่อยแอดไลน์แล้วส่งมาให้หนูหน้าตาขี้เหร่นเงี้ยยังจะถ่ายรูปอีกไปไกลๆเลยไปอย่ามายุ่งรอฉันแป๊บนึงนะก็ได้ดสตเน้ ตอนนี้ถ่ายได้หรือยังคะได้สิแต่ลายที่ขอสวยไหมสองสามหนึ่งสองไหนขอดูหน่อยสิคะว่าถ่ายสวยไหมพี่อะถ่ายสวยอยู่แล้วถ่ารอดนี่พี่ถ่ายสวยจริงด้วยอะ่ะ ตอนนี้เราไปถ่ายต่อที่โรงพักกันเถอค่ะ